ก่อนการใช้ มันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องล้างเครื่องครัวรีนาแวร์ของคุณ ก่อนนำไปใช้ในครั้งแรก เพื่อรักษาความสวยงามและการใช้งาน เปิดน้ำลงอ่างล้างชามให้เต็ม ใส่น้ำยาล้างจาน และน้ำส้มสายชูครึ่งถ้วย ล้างภาชนะทุกชิ้นด้วยน้ำยาล้างจาน ที่ผสมกับน้ำส้มสายชู ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง และเช็ดให้แห้ง การล้างครั้งนี้จะเป็นการชะล้างน้ำมัน หรือสารขัดเงาที่ติดมาจากโรงงาน จำไว้ว่าหากละเลย ภาชนะนั้นอาจเปลี่ยนสีได้ การดูแลรักษาเครื่องครัวของคุณ เครื่องครัวรีนาแวร์ของคุณจะทำงานได้อย่างดีที่สุดเมื่อมีการรักษาความสะอาด อย่าลืมทำความสะอาดหลังจากการใช้งานแต่ละครั้ง การล้างด้วยมือ ล้างในน้ำผสมน้ำยาล้างจาน ห้ามใช้แผ่นขัดหยาบ หรือฝอยขัดหม้อเป็นอันขาด ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง เช็ดให้แห้งด้วยผ้านุ่มๆ เพื่อป้องกันคราบน้ำ ห้ามจุ่มภาชนะที่กำลังร้อนลงในน้ำเย็น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างกระทันหัน อาจทำให้ภาชนะเปลี่ยนรูปได้ เพื่อรักษาความมันวาวด้านนอกของภาชนะ ให้ใช้น้ำยาทำความสะอาดสเตนเลส รีนาไลท์ ของรีนาแวร์ ขัดทำความสะอาด ซึ่งจะหาซื้อได้จากผู้แทนขายตรงอิสระรีนาแวร์